สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ jai Channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้จะเอา เออจะมาดูคุณวาวา Channel เออ เล่นเอาชีวิต เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ เออก็ต้องไปดูกันเลยนะครับ อืม ก็นี่ เป็นการจอยธรรมดานะครับ ของผมก็จะใช้ mod เข้าไปเล่นนะครับ เพื่อความสะดวกสบายแก่การเข้าเล่นของ world คนอื่นนะครับ นะครับ ก็รอก่อนนะครับกำลังจะเข้าไปนะครับ อ่าจอยแล้วนะครับ จอยแล้ว อุ้ยขุดสลึกเลย อ่านะครับ ก็ ก็ขึ้นไปกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมมี texture pack นะครับเออ อ่า เรียกว่าอะไร นั่นไงคุณบอกว่า channel แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Hi วาวา Channel นะครับ ดูซิเขาจะตอบกลับมาหรือเปล่านะครับ เหมือนเขาจะไม่ตอบนะครับ อ่ะก็ Hi jai Channel ครับ เอ่อ คุณหวา Channel ครับ เออตอนนี้ผมก็ได้มานั่งเล่นข้างๆคุณหวาหวา Channel แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็สร้างบ้านกันเลยไหมครับ
ไม้ไม่พอค่ะ
ไม้พอครับ
คุณเสกใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เสกครับ
แล้วคุณมีได้ไงคะ
ผมเก่งครับ
โอ้ สร้างแถวๆนี้เลยดีกว่า ปราสาท
อุ้ยเพลงมันนอกมากเลยพี่
คราวหน้าเราก็จะสร้างบ้านหินกัน
นะครับก็
จะค่อยๆเจริญนะคะ
อ่ะก็ได้ไม้มาหนึ่งชุดแล้วนะครับ ก็มาสร้างบ้านกันตรงนี้เลย โอ้ย
อืม
นะครับ ก็มาสร้างบ้านอย่างนี้เลยนะครับ เอาชีวิตรอดคืนเอาชีวิตรอดในคืนแรกอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ อันนี้เป็นของวาวา Channel นะครับ ผมก็เลยสามารถเสกได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ <laughs> เสกผิดอีกแล้ว
โอ้ย แบล็กจัด
ผมไม่เห็นแหลกเลยครับ
โอ้ย ยังห่วยมากเลยค่ะ
แล้วผมก็จะไปช่วยวาวา Channel สร้างบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็หาวาวา Channel เจอแล้วนะครับ ตอนแรกกะจะพูดว่าหาไม่เจออยู่แล้วเชียว ขอร้องให้น้องอย่ามา <laughs> ก็ก็ไปสร้างบ้านของผมนะครับ ตั้งหลักถิ่นฐาน ก็จะขอสร้างเป็นแบบขุดเข้าไปในภูเขาดีกว่า นะครับ ก็ตามต้นฉบับพี่แท็กเลยนะครับ ก็สวยสวยดี แต่ว่าใน พี อี มันก็ไม่ค่อยมีภูเขาให้ขุดสักเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นภูเขาลูกใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ
เราจะไม่สร้างบ้านกันตรงนี้แล้ว เราจะทำตามใจ Channel ก็ดีเท่าไหร่อยู่ แต่ไม่มีที่ขุดหิน
อ่าครับ ก็ถือดาบเพชรแล้วก็ไปหาที่สร้างบ้านกันเลยนะครับ
รักจัดค่ะ
นี่ครับ เจอภูเขาใหญ่แล้วนะคะ
โอ้ยเจอภูเขาแล้วเว้ย ใหญ่อยู่แล้ว
คุณวาวา Channel ครับ
ครับ
ก็ ขออยู่บ้านด้วยนะครับ
ยังไม่ได้สร้างนะครับ
ผมเห็นภูเขาใหญ่แล้วนะคะ
ก็ฉันกำลังมาภูเขาใหญ่ไงครับ
จะให้ผมบินไหมคะ
ไม่ต้องหรอกครับ
นี่นะครับ ก็เป็นภูเขาที่สวยเลยทีเดียวนะครับ perfect ผมก็เจอถ้ำแล้วนะคะ
โอ้ แม่งไม่มีที่ขุดหินอีก
นะคะ หลบไปเลยค่ะ
ไม่นี่บ้านฉัน บ้านฉัน
เดี๋ยวสร้างให้ค่ะ
จริงเหรอ เอาที่ขุดมาดิ
คุณจะเอาชีวิตรอดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่มั้ง แค่ก็เขินอายนักที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาอียาอียา
น่ะนะคะ
อา อียาอียาก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ได้ร้องหัวใจให้คอยบอกว่าใครคนไหนให้เป็นแค่เธอและฉันก็อาอียาอียา อาอียาอียาก็พอ อะไรเนี่ย ฉันจะสร้างบ้านของฉัน คุณทำอะไร
เชิญเลยค่ะ
นี่ไง
งั้นเราก็ไปหาที่สร้างบ้านที่อื่นกันเลยนะคะ แต่ก็ขอบอกไว้ว่ามันก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะคะ เยี่ยม นี่คือ โอ้โคนะโค
ก็โคสิคะโค
มันคือโค นะคะ ก็จะขอสร้างบ้านประมาณ ประมาณประมาณ ประมาณตรงนี้เลยนะคะ อู้เจอแผงโคด้วยนะคะ แต่ผมไม่ขุดนะคะ เพราะมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติเราควรจะรักษาเก็บมันไว้นะคะ
ไม่รักษามาแล้ว
อุ้ย ผมพูดเร็วไปก่อน เอ่อเพูดเร็วไปไหมครับ
พูดช้าไปค่ะฉันขุดเรียบร้อยแล้ว เขาสามารถเอามาทำได้หลายอย่างนะคะ
อื
โอ้ใครไม่รู้ก็
ม
ไม่น่าบอก
อืมแล้วก็เริ่มขุดสร้างบ้านกันเลยนะครับ
ที่ขุดโคก็ขุดไปเลย ขุดไป เพราะโคสามารถนำมาทำ สามารถทำทอชได้
ที่จะรู้ได้ว่าผมสามารถ
แล้วก็เอาทอชมาปักหน้าบ้านได้ทีค่ะ ซอมบี้จะเกิดแต่ก็เกิดน้อย
เอานะครับ อาจจะเห็นว่าผมขี้โกงไปหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ใช่เวิร์มผมก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ชีวิตรอดผมก็ไม่ได้เสกอะไรนะครับ
เราสร้างหินก็ได้ ใช่ไหมคะ ก็สามารถในภูเขาเนี่ยสามารถขุดได้หลายอย่าง ได้แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
เออบ้านผมก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
บ้านฉันอาจจะกันดารไปนิดนึง เพราะว่าอยู่ในภูเขา แล้วเขาพูดอะไรเสียงดัง ก็
อ่าเริ่มมืดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องไป หาเตียงมานอนแล้วนะครับ มืดแล้วก็ปักทอช ปักทอชหน้าบ้านให้ให้แสงสว่างแก่หน้าบ้านเรานะครับ ฝั่งนู้นเขาก็น่าจะมีท็อตกันแล้วนะคะ ก็ ปักเยอะๆนะครับ นะครับ อ่ะ บ้านของเราก็จะเปลี่ยนเป็นหิน cobblestone ให้หมดนะครับ นะครับ มาอยู่เมืองไทยแจ้งเลย I want to go in Thailand I want to shopping Thailand นะครับ ก็เริ่มสร้างบ้านเลยครับ ผมแปลกใจตรงที่ทำไมมันมอนไม่เกิดนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณวาวา Channel ได้ปิดมอนไปนะครับ นะครับ ปิดมอน พาสปอร์ตไปนั้นนะกลับมาได้ไง ตอนนี้ก็รีบๆทำเลยนะครับ เดี๋ยวพอบ้านเราเสร็จแล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านคุณวาวา Channel นะคะ แค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ ก็ไปดูบ้านของคุณวาวา Channel กันเลยนะคะ สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาติ
แต่เป็นแดนเสรี
แล้วว่าเธอไหม นี่มีประตูด้วยนะครับ
เพื่อเมืองไทยใหญ่
โอ้สร้างบ้านเร็วอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เจ็บตัว นะครับ แล้วก็กลับบ้านเรากันเลยนะคะ หวาจะถึงบ้านจะอยู่แล้วนะ
อืม ไม่
แต่บ้านผมอาจจะไม่สวยเท่าบ้านคุณวาวา Channel นะครับ
ไม่
แต่ว่าสร้างบ้านแบบเรียบง่ายแล้วก็กว้างไว้ก่อนจะเป็นอันดีนะครับ ผมขอถามจริงๆเลยพวกคุณเกลียดกวดกันไหมครับกวดเนี่ย โคตรเกลียดเลย
ฉันต้องขุดไม้แอบๆดูก่อนนะ
โอ้โห เออเดี๋ยวเราจะปิดกำแพงกันนะครับ เราจะขุดกันลงไปเป็นขั้นบันไดเลยนะครับ นะครับ โหทำยากอยู่นะเนี่ย สร้างบ้าน เดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ อืมเก็บหินเก็บเก็บ เอ่อก็เป็นการเปลืองหินนะครับ ก็ดินอุดไป เอาหินอุดนั่นแหละ ดีแหละ นะครับ
คุณจากชาแนลแต่ตรงนี้อย่างที่เห็นอยู่แล้ว ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำนา
นะครับ ก็ขุดไปเลย
แต่ จะหาไปบ้านที่
อ่าเจอแล้วครับโพรงของคุณวาวาชาแนลครับ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเอาออก
อู้เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยขอโทษขอโทษ ตรงนี้จะทำพื้นที่ทำนา
นี่นะครับ ก็คือโพรงของคุณวาวาชาแนลนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทำนานะ อะไรเนี่ย
บ้านฉัน
บ้านคุณเหรอ
ใช่ แต่โพรงคุณใหญ่มากเลยนะ ช่วยออกไปจากรูของผมที
ขอเข้าไปดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย
หลบไปก่อนดิวะ เดี๋ยวตบเลย
โอ้ สวยว่ะ ช่างมันเถอะ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันพื้นที่ทำนาฉัน
ให้ดิน normal ให้ดินให้ดิน
นี่มันพื้นที่ทำนาฉันนะ
รู้สึกปลอดภัยโอ้
เฮ้ยใครเอาดินมาวะ แล้วก็จะขอบหาเหล็ก เพื่อไปทำแผ่นน้ำสามอันนะคะ
อ่าเมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยตอนนี้เช้าแล้วนะครับ
นี่แหละเมืองไทย
ก็ปิดผนังเลยนะครับ หลังคาก็ขุดต่อนะครับ ขุดหลังคาไปก่อน ตอนเวอร์ชันแรกๆพี่ดักเกอร์ก็เว้นไว้ไม่เยอะนะครับ ก็ขุดลงไป
มาถึงแล้ว
นะครับ นะครับ คือรู้สึกว่าจะให้สร้างบ้านให้เสร็จเลยมันก็มันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ความลึกก็น่าจะประมาณแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับ
โอ้เพลงเดิมอีกแล้ว
อันนี้ก็ ขุดพื้นก่อนนะครับ นะครับ นี้ก็จะ
ใช่
สร้างไปด้วยตกแต่งไปด้วยนะครับ นะครับ ตกแต่งนี่ก็คือทำพื้นให้มันแบบ เป็นเหมือนเหมือนกันก็คือ เออ คอม cobblestone นะครับ ก็คือ หินหินเนี่ยครับ หินก็หินนะหิน เออหินก็หินนะเออยังไงก็หินนะครับตรงขั้นบันไดนี่เราเดี๋ยวก็เอาบันไดมาต่อต่อต่อลงไป ต่อลงไปก็ประมาณนี้นะครับ ก็ความสูงก็ เท่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผนังแล้วนะครับ ก็เจาะแล้วใส่ปิดไว้ก่อน นะครับ บ้านแบบนี้อาจจะดูเรียบง่ายแต่จริงๆแล้วสร้างยากจริงๆนะครับ ยอมรับยอมรับ สร้างยากยากกว่าบ้านที่แบบสวยๆที่ผมเคยทำมานะครับ แต่ถ้าให้สร้างบ้านแบบรูหนูก็ยิ่งง่ายนะครับ ง่ายมาก ง่าย บ้านรูหนูก็ยังง่ายง่าย ก็อยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นบ้านรูหนู มันก็ต้องง่ายอ่ะ ก็แค่ขุดเป็นรูเป็นรูเป็นรูแล้วก็ต่อเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง เหมือนพวก ตุ่นมันชอบอยู่อย่างนั้นนะครับ ตอนเริ่มเล่น Minecraft แรกๆนี้ผมโง่มากเลยนะครับ ก็คือแบบ ใช้พวก pickaxe ไม่เป็นนะครับ ก็คือใช้มือทุบหินแล้วเฮ้ยทำไมหินมันหายไปวะ เอออะไรอย่างงี้นะครับ พอ หลังๆนี่ก็ รู้จักไอ้พวกนี้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แต่ไอ้ไอ้หินอะไรพวกนั้นอะ ผมเล่นเมื่อสองสามปีที่แล้วนะครับ ก็คืออุ้ยทำไมหินมันหายไปไม่เข้าตัวเรานะครับ ก็เข้าใจแล้วนะครับ ไม่ก็เข้าใจตั้งแต่ปีนั้นแหละครับ แต่ห่างมาประมาณ เออสองสามวันนะครับ จะรู้อะไรอย่างนี้ นะครับ จริงๆผมอยากจะทำเหมือนพี่แท็กเกอร์ก็คือขุดเพดานด้านบนไปด้วยเลยนะ แต่ว่าพอดีมัน มันมันเจอกวดนะครับ ก็เลยไม่ทำ ตัดสินใจแล้วนะครับ ทำถึงไอ้ข้างบนนี้ก็ได้ ไม่ได้เปลืองเท่าไหร่ ของเพชรก็ไม่ได้หายากนะครับ แค่กดเสกมันก็มาแล้วนะครับ อ่า
เราก็กำลังสร้างบ้าน
นะครับ ก็ลองไปดูโพรงของคุณวาวา Channel นะครับ ซึ่งมันก็เละจริงๆอย่างที่เขากล่าว นะครับ มาดูบ้านตรงนี้ก็ ดูดีขึ้นเยอะหรือเปล่า ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ไม่ได้อยู่บ้านนี่ อืม เขาไม่ได้อยู่บ้านนะ เล่นกันอยู่สองคน พี่ก็ไม่มาเล่นด้วยเนี่ยแหละครับ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังทำมัน ให้มันดีขึ้นปรับปรุง นิดนึง
เหมือนเขาจะไปหาที่สร้างบ้านใหม่นะครับ คุณบอกว่า Channel ครับ
ครับ
เออ สร้างบ้านใหม่เหรอครับ
อืม
ที่ไหนครับ
ที่ ใกล้ใกล้ๆบ้านใจนิดนึง
อ่า
ก็ผ่านบ้านใจนั่นแหละก็เห็นแล้วนี่ ก็เห็นใจสร้างบ้านอยู่ก็ผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตามไปดูบ้านใหม่เลยนะครับ ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ
ใครเห็นบินไปแล้วแหละ
บินนี่ไงล่ะ
เดี๋ยวไปหาไหม
ดี
ไกลอยู่ อ้าว
โอ้ยไม่ต้องมาหาแล้ว เดี๋ยวรู้แล้วว่าไปทางไหน แล้วปักท็อตเพื่อพาไปบ้านคุณ หวา Channel นะครับ
สักครู่นะครับ ไม่ไงครับบ้านใจ Channel แล้วใจ Channel อยู่ไหน
อ่าได้เจอ creeper นะครับ
ใจ Channel นั่นไงอยู่บนภูเขานั่นไงครับกำลังล่าท้า creeper กับแมงมุม creeper สองตัวแล้วก็แมงมุมหนึ่งตัวครับแล้ว creeper แม่งบึ้มเลยครับแม่งไม่ต่อสู้ครับ
อืม รู้สึกจะหลงแล้วนะครับ อ่า บ้านคุณอยู่ไหนครับ
ไปครับนั่นไงครับโครงสร้างหินนะครับ
ไหนวะ
ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นโครงสร้างบ้าน
โอเคครับ ขอให้โชคดีนะครับกับบ้านใหม่ ก็กลับแล้วนะครับ
ก็ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ขออะไรครับ
คุณช่วยไปหาทรายได้ไหม
อ่า คุณก็เอาชีวิตรอดในคืนแรกไม่ใช่เหรอ
นี่คือ เอ อาร์ ก็เอาชีวิตรอดนี่
เออ ตอนนี้ อืม ผมก็ถ่ายอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าเอาชีวิต เอาชีวิตรอดนะครับ บอกว่าจะมาดูการเอาชีวิตรอดของคุณบอกว่า Channel นะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไปด้วยนะครับ
โอ้ต้องรีบไปแอ
โอ้แหลกแหลกแหลกสุดๆแหลกมากเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้โอ้โห
ถึงบ้านดีกว่า
เออได้แล้ว ถ้ามืดๆอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะ มอนก็จะเกิดครับ
ตอนนี้ก็กำลังรีบเดินทางกลับบ้านนะคะ
หวาจะไปสร้างบ้านใหม่ทำไมอ่ะ
บ้านเก่ากันดารมาก
รู้สึกคลิปนี้ มากแล้วนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะคะ
สงสัยว่าคลิปนี้จะสร้างบ้านไม่เสร็จแล้วล่ะครับ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปที่สองด้วยนะคะ
เออ แหลก แหลกแหลก นะครับ ผมก็อาจจะจบคลิปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแหลกมากเลยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ